ตอนนี้ช่องของเรามีระบบ Membership แล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ได้เปิดมันสักทีนะครับ บอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมรอนานมากกว่าจะได้เปิดนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้จากการสมัคร member ในราคา ห้าสิบ บาทต่อเดือนแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าการสมัคร member จะต้องมีป้ายชื่อให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของป้ายหลังชื่อให้กับทุกคนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ หนึ่ง เดือน สอง เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี แล้วก็ สอง ปีนะครับ ผมขอเรียกพวกนี้ว่าเหล่าโมจินักเดินทางละกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะถูกใจ character ที่ผมวาดเองไหมนะครับเนาะ และแน่นอนครับผมสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือสติกเกอร์ member นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีกันแค่ สี่ ตัวนะครับ แต่ในอนาคตถ้าเกิดเรามี member มากขึ้นนะครับ เราจะสามารถทำสติกเกอร์ได้มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางในการสนับสนุนช่องผมละกันนะครับเนาะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้สมัคร member นะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพียงแค่ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปนะครับ หรือว่าคอยติดตามคลิปผม นั่นก็ถือเป็นการสนับสนุนที่ยิ่งยวดแล้วเลยครับ ส่วนสำหรับใครที่สมัคร member เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ มาแจ้งให้ทราบนะครับว่าช่องของเรามีระบบ member แล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye จ้า